สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ ห้องอาหารเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงเช้าค่ะ อยู่ชั้นใต้ดินเลยนะคะ ก็แบ่งเป็นมุมชากาแฟนะคะ โกโก้ร้อนๆกดได้เลยค่ะ คอนเฟกขนมปังนะคะ โยเกิร์ตแล้วก็นมค่ะออมบุญเตรียมอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีสลัดบาร์ผลไม้ค่ะ เจ้าหน้าที่มาเติมตลอดเลยนะคะ แล้วก็เป็นมุมโซนอาหารแล้วค่ะ ไส้กรอกแฮมนะคะ ไข่ดาวไข่ต้มมีหมดเลยค่ะ ต้มผัดแกงทอดนะคะ ข้าวต้ม ยากิโซบะข้าวผัดข้าวสวยและพริกน้ำปลาค่ะ กินกับข้าวสวยอร่อยมากค่ะ ตัวนี้บริเวณหน้าห้องนะคะ บริเวณที่ชั้นหนึ่งค่ะ บริการเครื่องดื่มตลอดเลยนะคะ และมีขนมด้วยนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ ก็ติดถนนใหญ่เลยใกล้แยกรัชดาลาดพร้าวค่ะ ระหว่างที่รอเช็คเอาท์นะคะออมบุญก็มาเดินเล่นค่ะ บริเวณล็อบบี้ค่ะ แล้วเราก็เตรียมตัวกลับแล้วนะคะ ขอเติมพลังนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ภายนอกอาคารค่ะ